ประกาศประกาศ ผมนะครับคุยกับหมอเพิ่งออกไปเลยครับ ผลการตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ มีแบบ อะไรนะ มีริบหลีริบหลี ผลริบหลีริบหลีมาก นะครับ ก็ มันเหลือเชื่อ <laughs> หมอไม่น่าเป็นไปได้ นะครับ ก็แทบไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าเป็นความผิดพลาดของห้องแลบนะครับ แล้วก็พอดีพอผมมาโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจใหม่ ก็เลย สวนทางกับครั้งแรกมากนะครับ ก็ตรวจกันหลายรอบ ก็เลยมีการตรวจครั้งที่3นะครับ ก็ตรวจครั้งที่3ปั๊บ หายขาดเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ก็สรุปว่าผมไม่ได้ติดเชื้อโควิด แล้วหมอบอกว่าให้ไปใช้ชีวิตปกติได้ แล้วคนที่ ติดคนที่พบปะผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องกักตัวก็ได้ให้ใช้ชีวิต ปกติเลยนะครับผมนี่หมอก็ต้องขอโทษผมมาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังกลับบ้านนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้ เราก็อย่าไปโทษหมอครับ เพราะหมอก็ทำงานของเขาหนักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาการที่บอกว่าเราติดนี่ก็เป็นผลดีครับ เราก็ได้ไปตรวจคนในครอบครัวไปตรวจนะครับ มีการป้องกันตัวมากขึ้นนะครับ มีการหน่วยงานต่างๆ ก็ได้ไปตรวจใครตรวจมันมันก็สบายใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงและขอบคุณคุณหมอนะครับ ผมก็อย่าโทษกันนะครับ ทุกอย่างผิดพลาดได้ แต่ว่าถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็เช็คให้มันชัวร์ตอนนี้ชัวร์นะครับ ผมไม่ได้ติดโควิด เรื่องจริงไม่ได้โม้ครับ ขอบคุณครับ กลับบ้านแล้วครับ